หลินเฟิง เจ้าไม่ต้องตกสู่เส้นทางปีศาจ คนอย่างเขา อิสระ สง่างาม หลักแหลม จะกลายเป็นปีศาจได้ยังไง ถ้าเขากลายเป็นปีศาจจริงๆ จะเป็นโศกนาฏกรรมสำหรับโลกใบนี้ ใครจะรู้ว่าจะมีกี่ชีวิตที่ต้องสูญเสียไป ตราบใดที่หลินเฟิงยังยึดมั่นในจิตใจของเขาได้ เขาสามารถใช้เพียงเจตจำนงเอาชนะแรงดึงดูดของพลังปีศาจได้ เมื่อใดก็ตามที่เขาเห็นเสวียหลิงหลง เขาเหมือนจะกลับมามีสติ เพราะภาพลักษณ์ของนางถูกสลักอยู่ภายในจิตวิญญาณของเขา เสวียหลิงหลง นางต้องเป็นคนที่หลินเฟิงรักมากที่สุด คนที่กลายเป็นจิ้งจอกหิมะตัวนี้ ถ้าข้าตามรอยกลิ่นอายปีศาจอันน่าสะพรึงกลัวนี้ไป ข้าจะหาหลินเฟิงเจออย่างแน่นอน เขาอยู่ในเทือกเขาแห่งนี้ที่ไหนสักแห่ง ไม่มีร่องรอยของอสูรอื่นเลย ทันทีที่หลินเฟิงผ่านไป พวกมันก็หนีไปหมด พลังปีศาจระเบิดออกไปด้านนอก และอสูรทั้งหมดก็หนีไป กลิ่นอายปีศาจกำลังหนาแน่นขึ้น เลือด สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากมายตายลงที่นี่ ทั้งหมดถูกสังหารด้วยการโจมตีด้วยดาบเพียงครั้งเดียวจากหลินเฟิง ข้าใกล้แล้ว ข้ายังบุกเข้าไปตอนนี้ไม่ได้ สภาพของหลินเฟิงยังไม่มั่นคง ถ้าข้าเคลื่อนไหวยังบุมบาม เขาอาจจะสังหารข้าโดยไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ นั่นจะเป็นการตายที่ไร้ความหมาย หลินเฟิง แววตาที่เย็นชาและห่างเหินของเขาเมื่อก่อนนี้ อ่อนโยนลงเล็กน้อย มีความชัดเจนกลับคืนมาบ้าง กลิ่นอายปีศาจกำลังอ่อนลงเล็กน้อย ความรักแบบไหนกันนะที่สามารถทำให้ปีศาจเคลื่อนไหวได้ลึกซึ้งขนาดนี้ สายสัมพันธ์แบบไหนกันที่สามารถดึงใครบางคนกลับมาจากขอบเหวได้แบบนี้ ข้ารู้สึกอิจฉาเจ้าจิ้งจอกขาวบริสุทธิ์ที่งดงามตัวนั้นจริงๆ ข้าไม่เชื่อว่าข้าไม่สามารถกระตุ้นบางสิ่งในหัวใจของหลินเฟิงได้ ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถทำใจสังหารข้าลงได้จริงๆ
หืม
หลิน หลินเฟิง
ไป
ไม่
ข้าบอกว่าไป วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ